สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อ๊อฟ ศุภณัฐนอกใจธัญญ่ายอมรับคุยกับคนอื่น หนึ่ง จบรัก สาม ปีเพราะตัวเองเจ้าสำราญมีปัญหาสะสมเลือกไปหารอยยิ้มกับทางอื่นไม่พูดปรับความเข้าใจกัน สอง กฎเหล็กของน้องคือห้ามมีคนอื่นกฎเหล็กของเราคือห้ามดูมือถือเรา สาม ธัญญ่าจับได้เองรู้ว่ายังคุยกับคนนี้คุยกันได้สามเดือนเชื่อผู้หญิงมีเซนส์ที่ยอมรับออกสื่อบอกตัวเองเป็นคนซื่อโกหกไม่เก่งไม่งั้นไม่โดนจับได้แบบนี้ สี่ สาวที่คุยด้วยก็รู้ว่านี่คืออ๊อฟ ศุภณัฐมีแฟนแล้วคือธัญญ่า อาร์สยามแค่คุยเป็นเพื่อนเผื่อมีอะไรที่สร้างรอยยิ้มให้กันได้ไม่ได้คบซ้อนเพราะไม่ได้กะจะคบตอนนี้เลิกคุยไปแล้ว ห้า เลิกกันวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนก่อนวันเกิดธัญญ่าหนึ่งวันเตรียมของขวัญไว้เป็นเดือนเอาไปฝากที่ป้อมรปภเป็นไดร์เป่าผมยี่ห้อที่น้องชอบมากตั้งใจเลือกรุ่นที่ดีที่สุดหก โชว์หน้าจอโทรศัพท์เป็นภาพถ่ายจากรูปคู่หัวเตียงที่ถูกน้องทำลายด้วยความโมโหในวันสุดท้ายที่เลิกกันจะไม่เปลี่ยนหน้าจอและยังวางรูปอยู่ที่เดิมเจ็ดขาดการติดต่อตั้งแต่วันนั้นเพราะน้องบล็อกทุกช่องทางยังคิดถึงและเปิดดูคลิปทุกวันแปดเคยคิดจะง้อจริงจังแต่น้องพูดความรู้สึกออกมาทำให้รู้ตัวว่ากลับไปไม่ได้แล้วจำใจยอมจำนนเป็นบทเรียนเก้าฝากถึงธัญญ่าผ่านสื่อตอนนี้ใช้คำว่าง้อไม่ได้แล้วเลิกกันชัดเจนขอส่งความปรารถนาดีขอให้น้องเจอคนที่ดีมีงานที่ดีสานฝันตัวเองให้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจหากมีปัญหาอะไรขอให้ใช้สติเยอะๆสิบประกาศจะเลิกเจ้าสำราญตั้งใจโสดไปอีกนานไม่กล้ามีความรักไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่กลัวทำผู้หญิงเสียใจเสียน้ำตาขออยู่กับตัวเองทำงานและดูแลครอบครัวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ